สวัสดีครับนฤเบศสลามนะครับ 59109010663 ครับ วันนี้เราก็มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 6.1 ข้อ 2 นะครับ โดยข้อ2นี้เขาบอกว่าจงหามุมระหว่างเวกเตอร์ทั้งสอง ซึ่งมุมระหว่างเวกเตอร์ทั้งสองเราก็ต้องรู้สูตรนี้นะครับ ก็คือสูตร cos theta เนี่ยจะเท่ากับ a เวกเตอร์ a dot เวกเตอร์ b หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ a คูณกับ ขนาดของเวกเตอร์ b หรือว่าจะมองเท่ากับ หรือว่าจะมองเป็น a เวกเตอร์ a dot เวกเตอร์ b หารด้วย root a dot a คูณกับ root b dot b โอเค สูตรนี้คือสำคัญ คือต้องจำไว้ในการหามุม ทีนี้มาข้อแรกเขาก็ให้มาว่าเวกเตอร์ นี้ทีนี้อย่างแรกคือ a dot b แล้วก็มา dot กันก็คือคูณกันปกติ i คูณกับ i j คูณกับ j k คูณกับ k จะได้มา ข้อนี้ก็จะได้มาเป็นเท่ากับ 2 a dot b คือ 2 ส่วนขนาดของเวกเตอร์ a ก็คือเอาเวกเตอร์ a เนี่ย i ข้างหน้าสามสิบข้างหน้ามันยกกำลังสองสามสิบข้างหน้ายกกำลังสองสามสิบข้างหน้ายกกำลังสอง ก็จะได้เป็น root 3ส่วนอันนี้ปุ๊บมันจะแยกกัน2อันเห็นปะเวกเตอร์นี้ หาขนาดของมันก็จะได้เป็น root 4บวก1ลบ1ลบ1กำลังสองได้เป็น1ก็4 5 6ก็เป็น root 6ก็จะได้มาเท่ากับ 0.471 ทีเนี้ยสูตรนี้มันคือ cos theta ใช่ไหมแต่ว่าเราจะหามุมอย่างเดียว แล้วก็เอาย้ายฝั่ง cos มาก็จะกลายเป็น cos 1ก็เป็น arc cos 0.471 จะมีค่าเท่ากับ 61.9 องศา โอเค มาเสร็จแล้วข้อ1ต่อไปข้อ 2.2 2.2 ทำเหมือนกัน a dot b ก็คือ เวกเตอร์นี้ dot กับเวกเตอร์นี้ปกติเลย ก็จะได้เท่ากับ 12 ขนาดของมันก็เหมือนปกติเหมือนกัน root เห็นไหม root a dot a เนี่ย a dot a มันจะได้มา2 2 4ลบ1กำลัง2 3กำลัง2จะได้มาเท่ากับ root 14 อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมเครื่องหมายมันต่างกันก็จริงแต่เวลายกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากัน 14 เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ 12 หารด้วย 14 ก็จะได้มีค่าเท่ากับ 0.857 4857ทีนี้มา arc cos ทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลย arc cos ไป ก็จะได้มุมเท่ากับ 31 องศา จบ ข้อสุดท้ายข้อ 2.3 ก็มีเวกเตอร์2เวกเตอร์เหมือนกันทำเหมือนกัน a b a b ข้อนี้จะได้ 8 ส่วนขนาดของเวกเตอร์นี้ก็จะได้เท่ากับ root 11 ขนาดของเวกเตอร์นี้ได้เท่ากับ root 14 ซึ่งหาแล้วจะได้เท่ากับ 0.644 แล้วมา arc cos ใช่ป่ะเราจะได้เท่ากับ 49.9 องศา
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณพล จันทนา รหัสนิสิต 59109010664 ครับ วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 6.1 ข้อ 3 นะครับ โจทย์บอกว่าถ้าเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B เป็นอย่างนี้ครับ จงพิสูจน์ว่าเวกเตอร์ A dot กับเวกเตอร์ B จะได้เป็นอย่างนี้ครับ การ dot เวกเตอร์ครับก็คือการเอาสัมประสิทธิ์ของหน้าเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j เวกเตอร์ k มาคูณกันครับ แล้วก็ทั้ง3ตัวมาบวกกัน เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ a dot กับเวกเตอร์ b นะครับ ก็จะได้เท่ากับ a 1กับ b 1บวก a 2 b 2บวก a 3 b 3นะครับ นี่ครับ อันนี้คือการ dot แบบ dot เวกเตอร์2เวกเตอร์ครับ ก็จะได้คำตอบเท่านี้เลยครับ เพราะฉะนั้นการ dot นี่ครับ พิสูจน์แล้วว่าการ dot เวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ b ได้ตรงตามตัวนี้ครับ ครับ
ข้อ 2.2 นะครับ โจทย์กำหนดให้มาเป็น i บวกด้วย j บวกด้วย k และ 2i บวกด้วย 3j ลบ k แล้วก็กำหนดเหมือนเดิมนะครับ ให้เวกเตอร์ a เท่ากับ i บวก j บวก k แล้วก็เวกเตอร์ b บวกด้วย 2i บวก 3j ลบ k แล้วก็กำหนดเวกเตอร์ตั้งฉากแนวระดับแนวระนาบก็คือเวกเตอร์ c เหมือนเดิมครับ แล้วก็จับเวกเตอร์ a cross กับเวกเตอร์ b แล้วก็หา determinant ออกมาได้เป็นลบ 4i บวกด้วย 3j ลบด้วย k ดังนั้นเวกเตอร์ 1 หน่วยของเราก็คือขนาดเวกเตอร์ c เวกเตอร์ c หารด้วยขนาดเวกเตอร์ c นะครับ จะเท่ากับลบ 4 ลบ 4i บวกด้วย 3j ลบ k หารด้วยขนาดของมันก็คือคำตอบนี้ก็คือลบ 4i บวกด้วย 3j ลบด้วย k หารด้วยลบ 26 นะครับ
1 2 3
ครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 6.2 นะครับ โจทย์บอกว่าให้หาเวกเตอร์ 1 หน่วยที่ตั้งฉากกับแนวระนาบนะครับ นี่ครับโจทย์ข้อ 2.1 ก็คือ 3i บวก j บวก k และ 2i และ i บวกด้วย 2j บวกด้วย k นะครับ อย่างแรกเลยครับ เราก็กำหนดให้เวกเตอร์ a เท่ากับ 3i บวก j บวก k แล้วก็เวกเตอร์ b เท่ากับ i บวกด้วย 2j บวกด้วย k นะครับ เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับแนวระนาบเราต้องกำหนดเวกเตอร์มาคือเวกเตอร์ c นะครับ มันก็จับ เวกเตอร์ c เท่ากับ a เวกเตอร์ของ a cross กับเวกเตอร์ b นะครับเราก็จัด ใส่หา determinant นะครับเมทริกซ์3คูณ3นะครับเราจะได้ออกมาเป็น เวกเตอร์ c เท่ากับลบ i บวกด้วยลบ 2j บวกด้วย 5k นะครับ และ เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับแนวระนาบนะครับคือเวกเตอร์1หน่วยก็คือ ขนาดของเวกเตอร์ c หารด้วยขนาดของมันนะครับก็คือลบ1ลบ 1i ลบด้วย 2j บวก 5k หารด้วยขนาดของมันจะได้เป็น คำตอบสุดท้ายก็คือลบ i บวกด้วย 2k 2j ลบ 2j บวกด้วย 5k หารด้วยรูท30นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณยศเมฆนะครับ รหัส 667 นะครับ วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 6.2 นะครับ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าจงหาเวกเตอร์หน่วยที่ตั้งฉากกับระนาบของเวกเตอร์ a บวก b นะครับ แล้วก็ a บวก c โดยที่ a เท่ากับอันนี้ แล้วก็ b เท่ากับอันนี้ แล้วก็ c เท่ากับอันนี้นะครับ คราวนี้ การที่เราจะหาเวกเตอร์ตั้งฉากของอันนี้ได้ เราต้องรู้เวกเตอร์ของตัวนี้กับและตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือ a บวก b แล้วก็จับ a กับ b มาบวกกันนะครับ โดยที่เอาหน่วยตัวเดียวกันนะครับ คือ i มาบวกกับ i j บวกกับ j แล้วก็ k บวกกับ k นะครับ แล้วก็ a บวก c ก็ทำแบบเดียวกับ a บวก b นะครับ ก็คือเอาหน่วยเดียวกันมาบวกกันนะครับ คราวนี้พอได้เสร็จเราก็มาแบบหา determinant นะครับ ก็คือเอา ijk ตั้งก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวแรกของตัวเนี้ยตั้ง แล้วก็เอาตัวที่ 2 ตั้งก็คือ a บวก b ตั้ง อันนี้คือเป็นตัวบอกเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น a บวก b แล้วก็เป็น a บวก c นะครับ คราวนี้คูณลงเป็นบวกนะครับ ถ้าคูณขึ้นก็ต้องเป็นลบ แล้วก็คูณไปนะครับ คูณทะแยง 3 4 12 นะครับ 12k แต่ก็กลายเป็นลบ อันนี้ก็เป็นลบ 4i นะครับ แต่เป็นบวก 4i เพราะว่ามันจะเป็นบวกนะครับ คูณขึ้นจะเป็นลบ แล้วเครื่องหมายมันก็เลยจะกลับด้านกัน และคราวนี้ตัวนี้ 3 คูณกับ 5 เป็น 15 ก็กลายเป็นลบ 15j นะครับ ด้านล่างก็คูณเป็นบวกหมดเลย ก็คือ 3 5 15 15i นะครับ แล้วก็ j ลบ 4j นะครับ แล้วก็ k ก็คือ 3 4 12 12k นะครับ แล้วก็เอามาบวกกันเวกเตอร์ตัวเดียวกันมาบวกกันก็คือ ijk มาบวกกัน ก็ได้เหลือ 19i ลบ 19j นะครับ แล้วคราวนี้เวลาหาเวกเตอร์หน่วยเนี่ยเราต้องเอา ตัวที่เป็นสเกลาของมันมาหารด้วยนะครับ ก็คือสเกลาของตัวนี้ก็คือ 19กำลัง2แล้วก็บวก 19กำลัง2นะครับ จะได้เท่ากับ 19 root 2นะครับ มาหารปุ๊บ เราก็จะได้ตัวนี้ก็คือ i ลบ j ส่วน root 2นะครับ จะได้นี่คือคำตอบนะครับ ans เสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากครับ